บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาท่านมิโยคาวาจรทั้งหลาย <c oughs> สำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้ที่จะเจริญพระกรรมฐานแล่ได้ว่าก่อนที่เราจะเจริญพระกรรมฐานกันวันนี้ผมก็ขอยยดย้ำ เรื่องการตายครั้งที่สามทั้งนี้ก็เพราะว่าจะได้เป็นนิทัศนะหรือว่าเป็นบทตัวอย่างเดวยความจริงการเล่าเล่าถึงการเรื่องผ่านการตายมานี้ก็ขอได้โปรดอย่าคิดว่าผมอดอ้างด้วยความจริงมีความประสงค์อยู่อย่างเดียว นั่นก็คือจะแนะนำารืงความรู้สึกที่เคยผ่านมาเพื่อเป็นการศึกษาได้รับทราบว่าอาการที่เราจะตายจะม,มีความรู้สึกเป็นยังไงสำหรับวันนี้อยาขอเล่าเรื่องตอนที่ตายครั้งที่ส <c oughs> <c oughs> ี่ใยความจริงตอนนี้ไม่ได้ตายจริงเป็นได้เพียงว่าเตรียมตัวเพื่อจะตายเท่านั้น นี่มาตอนใช้คําว่าเตรียมตัวเพื่ออย่าตายก็จะเพิ่งคิดว่าผมเตรียมตัวเพื่อจย่าฆ่าตัวตายความจริงมันจะตายขอมันเองแต่มันไม่ตายเรื่องตอนนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยปีพศออ2512ตอนนั้นผมไม่อยู่ที่วัดท่าสงนี้แล้ว เห็นจะเป็นเดือนเมษาและมีนาผมจำไม่ได้แน่ท่านพระครูวิชาญชัยคุณวัดปากครองมาค้ำเท่าได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นเอก <c oughs> ตั้งก็มนมนิมนต์ให้ไปในงานของท่านอากาศเป็นร้อนแสนจะร้อนผมมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือโรคความดันต่ำสำหรับโรคความดันต่ำนี้เป็นภัยอย่างหนักคือความร้อนถ้าถูกความร้อนหนักๆแรงมันจะหมดไปเฉยๆเป็นอันว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอกำลังก็จะตกไปขณะนั้น ที่วัดท่าสุงนี้ยังไม่มีอะไรเพราะว่าผมมาปีสพสศ .2511 คือ25มีนาคมปีนั้นก็มาเริ่มจัดทำของเล็กๆน,น้อยๆขึ้นแล้วก็ทำกระท่อมเลนน็กๆที่โคนโคแล้วก็มีกระท่อมหลังเล็กที่ไม่มีฝาที่ปรากฏู่ในปัจจุบัน เมื่อไปงานท่านพระครูพิชานยัชยคุณเวลาประมาณบ่ายสองโมงรู้สึกว่าไม่สบายมากเพราะว่าความร้อนจัดมีความเพลียเกิดขึ้นยังได้เดินทางกลับวัดเมื่อเดินทางมาแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่กับใครมากอยู่กับพี่ชายคนหนึ่งที่พื่อคือพี่วง์ อยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้นเมื่อขึ้นมาถึงที่พักก็รู้สึกว่าอาการเพรียรมีมากขึ้นผมก็นอนในกระสอบหลังเล็กโคนโพที่ไม่มีฝ้าทึ่งเอาเตียงไปวางไว้ที่นั่นหนึ่งเตียงมาไว้สำหรับรับแขกตอนกลางวันเป็นประจำ <c oughs> เสียงพี่ชายผมฝันไม้ผมได้ยิน แล้วก็นั่งทำอะไรอยู่ผมก็รู้เรื่องอริยะแรกแต่ถ้าว่ามันนอนไปอาการเพียเกิดขึ้นรู้สึกว่าใจไม่ได้วิวแต่ว่าใจมันเต้นเบาลงสายตาเริ่มสั้นสมาทีลรน้อยละน้อย,อ,ยอาการคราวนี้เป็นอาการชิ้นเดียวกับเมื่อคราวตายครั้งที่สอง เพราะเวลาที่ตายครั้งนี้สองก็รู้สึกมีสภาพเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นเป็นโรคท้องเดินแต่วความจริงคราวนี้ไม่ได้เป็นโรคท้องเดินเป็นโรคถูกความร้อนจัดรอาศัยความดันโลหิตต่ําเมื่อความร้อนจัดเกิดขึ้นเส้นโลหิตฟองตัวเลือเดเลี้ยงสมองไม่พอมันก็สิ้นกาลัง แต่ผมก็ไม่ได้บอกใครมันนอนไปเนล่ร่างกายมันมีสภาพเปรียจัดใจละเอียมากก็มีความรู้สึกในใจว่าสภาพของร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นสุขเลยมันมีสภาพเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาและเราก็เป็นทาตมันอยู่เสมอ ในสภาพเอาร่างกายถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะย,ยึดถือมันอะไรเป็นสำคัญ <c oughs> ยังมีความรู้สึกในใจว่าถ้าเองอยากจะพังก็เชิญพังเพราะข้าเป็นทาสเองมานานแล้วฉันด่านความชั่วของเจ้าคือขันห้า มันไม่มีความกตัญยูรู้คุณไมาความว่าต้งแต่เกิดมาข้าเลี้ยงเองทุกอย่างจะกินอาหารอะไรข้าก็ให้จะต้องการผ้าผ่อนท่อนสบายประเภทใดก็หาให้จะมีความปรารถนาอย่างใดก็ให้ทุกอย่างแต่ว่าขันห้ามไม่เคยปราณี เรื่องความป่วยไข่ไม่สบายนี้เราไม่ต้องการแต่กันห้ามมันก็ยัดเยียดให้อยู่ตลอดเวลาเรื่องความร้อนร้อนจากความหิวความกระหายาก็ปรากฏดีปรากฏว่าขันห้านี้ยัดเยียดความทุกข์ให้เสมอ <c oughs> เวลานั้นมีความรู้สึกว่าถ้าขันห้ามันพังซะได้แล้วก็จะมีความสุขความรักในขันห้าไม่มีในจิต ความห่วงใยในทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆไม่มีความรู้สึกในจิตความที่ห่วงใยใครๆทั้งหมดไม่มีความรู้สึกมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าถ้าคันห้ามันพังเส้นได้เวลานี้เราก็จะมีความสุขเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราจะได้จากเจ้านาย หรือว่าผู้บังคับบัญชาที่เต็มไปด้วยความเครียดเต็มไปด้วยความอมหิตโทดร้ายคือขันห้าเวลานั้นจิตใจไม่ได้ห่วงใหญ่อาการมันปรากฏต่อมานั่นก็คือสายตามองสั้นเข้ามาทุกทีทุกที <c oughs> แลวว่าเรื่องทุกขเวทนาในใจไม่มี กายมันจะมีทุกขเวทนาอะไรนั่นไม่ทราบเพราะไม่ได้สนใจหากว่าท่านจะถามว่าผมเข้าฌานสมาบัติอันดับสูงหรือผมก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฌานไม่ใช่สมาบัติไม่ใช่อะไรทั้งหมดเว้นแต่มีความรู้สึกอย่างเดียว ว่าขันห้ามันจะพังก็ดีแล้วเพราะเราเป็นทาตาม,มันนานถ้ามันพังคราวนี้เรากับมันก็จะขออย่าร้างกันเด็ดขาด <c oughs> จะไม่ขอมีคันห้าเพื่อความเป็นทาตมันต่อไปเมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์ใจก็เป็นสุขกำลังมันก็สิ้นไปทีละหน่อยลหน่อย สายตามองสั้นเข้ามาทุกทีทุกทีจนกระทั่งพี่ชายผมกำลังฟันไม้โปกโปกช่วไกลความจริงเวลานั้นยินเสียงถนัดผมเริ่มไม่ได้ยินเสียงตายมองเห็นพี่ชายทำงานดังๆผลที่สุดก็มองไม่เห็นซึ่งห่างอยู่กัประมาณสามเมตรเท่านั้นเราก็โทษนั่งอยู่ห่างกันประมาณหกเมตร มันก็ไม่ไกลนักแต่ฟันไม้เสียงดังผมเริ่มไม่ได้ยินแล้วมองไม่เห็นวันนี้สุดสายตามันสั้นเข้ามาจนเท่าม,มองเห็นช่วระยะประมาณประมาณสองเมตรขึ้นหนึ่งวาตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันลึกในใจสำหรับใจไม่มีความรู้สึกอะไรเพราะว่า เราตัดสินใจแล้วว่าคันห้าพังก็ดีเพราะมันเป็นนายที่ร้ายกาศมากมาช่วงนี้เองเกิดความรู้สึกว่านี่ความตายด้วยการสลายตัวของเจ้าเข้ามาถึงอื่นประสาททุกส่วนของร่างกายมันจะเริ่มหยุดดีแล้วฉันขอลาคันห้าคันห้ากับฉันเลิกกันตั้งแต่วันบัดนี้เป็นต้นไป เมื่อพังเส็ดได้ก็ดีแล้วคอยเวลานี้มานานแล้วพอมีความรู้สึกตนนี้แทนที่สายตามันจะสั้นเข้ามาสายตากับยาวออกไปมองเหิงไกลออกไปเป็นพี่ชายที่กำลังทำงานได้ยินเสียงที่แกกำลังฟันไม้มองไกลออกไปทุกขณะจนกระทั่ง,ขงเข้าถึงสภาพปกติ <c oughs> ตอนนี้ก็รู้สึกเสียดายคิดว่าทำไมหนอเจ้าขันห้ามันจริงไม่พังแต่แต่ว่าถ้าเราจะไปทำให้มันพังก็เป็นอัตตานิบายกรรมพื่เป็นการไม่สมควรพระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นโทษเมื่อสายตาขยายยาวไปเป็นปกติสภาพของอารมณ์จิตใจี่ร่างกายก็เริ่มมีกำลัง เป็นอันว่าความตายยังไม่เข้ามาถึงแต่มันก็กำลังจ้องอยู่เฉพาะแค่เวลาระยะ2องเมตรเท่านั้นเองมันหยุดยืนอยู่ชั่วระยะไม่ถึงสิบนาทีมันก็ถอยหลังออกไปเพราะสายตายาวไปเป็นปกติประสาทหูฟังเสียงได้เป็นปกติก็มีความรู้สึกว่าเจ้าขันห้าจังไร เองจะสลายตัวทำไมจึงไม่สลายเราไม่มีความห่วงใยในเธอเราไม่ต้องการในเธอแต่ว่าเป็นที่นา่าเสียดายถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรษษษษษมศสสสสารศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามปรามเรื่องทำอัตานิบายกรรม เราจะจัดการกับมันเสียเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์แต่นี่เราจะพอจะมีความสุขที่จะละขันห้าที่เต็มไปด้วยความสุขปรกเต็มได้วยความไม่แน่นอนมีอาการไม่ทรงตัวเป็นแหล่งนำมาซึ่งความทุกข์แต่การจะสิ้นที่จักสปยระสายก็กลับเริ่มดีมาอย่างเดิมเป็นที่น่าเสียดาย ความเสียดายตอนนี้ไม่ใช่เสียดายขันหา้าเสียดายความตายว่ามันน่าจะตายไปเส้นเลยมันจะได้เหมาะดีกว่าพ็วความรู้สึกอย่างนี้ปรากฏขึ้นก็มีความรู้สึกใี้จุดหนึ่งตอนนั้นปรากฏว่าเห็นภาพพระลอยมาจากที่สูง ในแดงไกลแสงไกลแต่ว่าอยากตกายแสงไกลยังไงก็ตามทีก็รู้สึกว่าเห็นท่านชัดมีฉับพันรางศสีรัศมีอกค์การแปรกฎชัดลอยเลี้ยวๆลงมาลักษณะที่ลอยลงมาดูมันว่ามาช้าๆเห็นภาพพระก็รู้สึกชื่นใจ ว่าที่พึ่งใหญ่พวกเราปรากฏแล้วต่อมาระยะประเดี๋ยวเดียวภาพพระนั่นก็ปรากฏเฉพาะหน้าอันยืนอยู่ในอากาศสูงขึ้นไปประมาณทักสามสี่วาแต่ก็เห็นชัดมีความสวยสดงดงามเป็นประกณีพิเศษ อาศัยฉับพันราง,งสีพระองค์สมเด็จพระบรมบรมโลธเปเชษสวยงามมากความชื่ในใจก็ปรากฏเรื่องร่างกายจะตายหรือไม่ตายตอนนี้ไม่ได้คิดก็คิดว่ามันจะอยู่ก็ช่างมันจะตายก็ช่างเป็นเรื่องของมันเมื่อมันอยู่เราก็ไม่มีความรู้สึก เมื่อมันจะตายเราก็ไม่มีความชีไ่ไา้คำว่าไม่รู้สึกหมายความว่ามันจะสุขหรือว่ามันจะทุกข์ก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่สนใจกับมันเมื่อมันจะกินก็ให้มันกินมันจะร้อนมันจะอาบน้ำก็เอาน้ำมาอาบให้มันทำงานตามหน้าที่ <c oughs> ด้วยการที่ห่วงใยร่างกายนี้ไม่มีสําหรับเราก็าเห็นภาวะคือพระพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันกับท่านว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆอาจจะเป็นนิมิตจ,จากอํานาจพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้เพราะจิตใจของผมรักพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> แต่ถ้าผมพูดมาตอนนี้ก็เพราะท่านหลายโปรดอย่าเข้าใจว่าผมไมยากรณ่ว่าตัวผมเป็นพระอรหันต์ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระอรหันต์และไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระสุนชานตามที่เขาเล่าเลยกันตอนนั้นผมมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าขันห้ามันเป็นโทษขันห้ามันเป็นทุกข์ขันห้ามมันเป็นศัตรู เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูท่านทรงตรัสไว้อย่างนั้นอารมณ์ใจของผมมันก็ชินชินต่อทุกเวทนาทุกอย่างตั้งที่จะเกิดจากความเหน็ดเหนื่อยจากร่างกายก็ดีความลำบากกายก็ดีความลำบากใจจากถ้อยคำที่ไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็น,นที่น่าพอใจก็ดีอารมณ์ใจอย่างนี้มีความเคยชิน เมื่อกระทบกระทั่งเขาแล้วก็เกิดความไม่รู้สึกรู้สึกเฉยๆเป็นชื่อว่านินทาประส,งสังษาถือว่าเป็นโลกกัธรรมดาเป็นธรรมดาของชาวโลกความเนหน็ดเหนื่อยความทุกข์ต่างๆถือว่าเป็นธรรมดาของบุคคลที่เกิดมาในโลกต้องรับสภาวะอย่างนี้เหมือนกันหมด ทั้งนี้ก็เพราะว่าได้ศึกษาพระธรรมคำส,สอนขอ,องสมเด็จพระบรมสุคตมาตามนั้นก็มีความรู้สึกอย่างนั้นไม่ใช่ว่าผมจะปยากรณ์ความเป็นพระอรหันต์ของผมผมไม่เคยมีความรู้สึกจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรนะั่นไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวว่าผมกับขันห้าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นศัตรูของผมอยู่เสมอ แต่ผมก็ไม่เกลียดมันผมก็ไม่รักมันถ้าผมเกลียดมันผมก็ต้องฆ่ามันแ้ะฆ่ามันไม่ได้แล้วอาศัยมันอยู่สมเด็จพระบรมครูปรับเป็นโทษก็เลยไม่ทำไมก็เลยทำใจสบายๆก็คิดว่าถ้าอยู่ก็อยู่ไปถ้าอยาพังก็พังไปไม่เห็นยาอะไรมันมันจะเป็นยังไงก็ชฉางหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนป่วยก็ป่วย เนยก็ช่างช่างมันทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคิดว่าชีวิตนี้ไม่กี่วันก็สลายเมื่อชีวิตสลายเมาายื่อไรความสุขใจก็จะปรากฏเมื่อนั้นเหมือนกับคนที่กำลังอดน้ำแต่ทราบอยู่ว่าข้างในด้านหน้าโน้นจะมีแม่น้ำใสสะอาดมีน้ำมากจะกินจะอาบได้จิตใจก็มีความสุขชั้นใด <c oughs> กำลังใจของผมก็เป็นฉันนั้นในเมื่อสติเป็นคืนตัวรูปพระพุทธเจ้าทรงปรากฏอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะว่าพระพุทธเจ้าท่านสดิจมาเป็นแต่เพียงเห็นว่าเป็นนิมิตในเป็นรูปพระพุทธเจ้ามีฉับพันรางสีรัศมีหุบระราการ ซึ่งเป็นของธรรมดาของบุคคลที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเข้าถึงจุดจะเห็นอยู่ได้เสมอความชื่นใจปรายกฏตอนนี้เสียงองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าสัมภเกสีทุกทางร่างกายเท่านี้เธอมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มากหรือ ก็ต่อไปบอกว่าก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์มากแต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายไม่มีความหนักใจอะไรถ้ามีกำลังร่างกายอยู่ก็ทำงานถ้ามันไม่มีกำลังร่างกายก็จะนอนมันไปไม่ไหวถ้าร่างกายมันจะพังก็ไม่ห่วงเห็นท่านทรงแย้มพระโอษฐ์สวยงามมาก และก็ทรงตัสว่าการตายหรือว่าการทุกข์การที่เสวยทุกข์ในร่างกายอันเดียวไม่ความรู้ว่าชีวิตนี้มันยังมีความทุกข์น้อยกว่าที่เจ้ที่จะต้องใช้กฎของกรรมต่อไปม่ว่ากฎของกรรมในอดีตชาตินับเป็นแสงกับ ที่เจ้าทำบาปไว้ในฐานะที่เคยเป็นนักรบฆ่าคนมาแต่ละชาติรลาชาตินับเป็นแสนชาติเจ้าจัางใช้นี่เขาไม่หมดแต่หากว่าเจ้ามีความห่วงใยในชีวิตจิตของเจ้าไม่พยายามหลีกหนีกรรมที่เป็นอกุศล ยังมีห่วงใยในร่างกายของตนและทรัพย์สินและพี่น้องยังสะสมทรัพย์สิสนยังคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเจ้ายังจะต้องเกิดอีกแต่าการเกิดของเจ้าต้องดูว่าเจ้าจะต้องใช้นี่สิ่งเหล่านี้เมื่อพระองค์ทรงตรัสจบเห็นว่าเขตแดงของวัดท่าท่งเวลานั้น นับตั้งแต่ครองอยางมาถึงยันทิศเหนือยันชายไผ่บริเวณวัดเต็มวัดมีหัวคนไม่มีตัวซ้อนกันเต็มบริเวณวัดสูงกว่ายอดโพหสองเท่าอย่างนั้นก็ได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าในนิมิตว่านี่คนที่เธอฆ่ามาในอดีตชาติ และก็เธอยังไม่ได้ใช้นี่กรรมกรรมที่ข่าเขาเจ้ายังไม่ได้ใช้นี่เพราะเวลาก่อนจะตายเจ้าก็อาศัยความดีคือกรรมที่เป็นกุศลได้กระบ,บุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการหนึ่งทานไมบุญนิการจากการให้ทานสองศีลไมบุญจากการรักษาศีล สามภาวนาใหม่บุญการเจริญภาวนาจิตเป็นฌานเวลาที่จะตายเพระอาศัยกําลังใจที่เป็นฌานมีอารมณ์เข้มแข็งนึกถึงความดีสามรายการร่วมกันเป็นปัจจัยให้เธอไปสู่สวรรค์และพรมอยู่เสมอฉะนั้นนี่เก่าทั้งหมดนี่เจ้าจริงยังไม่ได้ใช้นี่ แต่ถ้าหากว่าเจ้ามีชีวิตทรงชีวิตนี้ถ้าพลาดพลั้งลงไปเมื่อไรตายลงไปแล้วต้องไปสู่ไบายภูมิดูชีวิตว่าที่มีกี่ชีวิตหัวหนึ่งต่อนหนึ่งชีวิตเจ้าจะต้องใช้นี่ในบุคคลที่ไม่สามารถจะนับจำน,นวนได้ขอท่านหลายผู้รับฟังลองคิดดู เอาแค่หัวคนวางเรียงกันเต็มบริเวณตั้งแต่คลองยางชนถึงไผ่ด้านเหนือที่จะวาดประกาศวันนี้และวมันก็สูงขึ้นไปจนทั้งเลยยอดโพถึงสองสามเท่าไม่รู้ประมาณเท่าไรพอท่านแจ้งแล้วท่านก็ถามว่ามีความห่วงใยในอะไรบ้าง ในความรู้สึกเวลานั้นก็กลาบทูลว่าไม่มีความห่วงใยอะไรชีวิตเลือดเนื้อมันจะสลายตัวก็ไม่เคยมีความห่วงญาติพี่น้องทั้งหลายใดๆก็ไม่เคยมีความห่วงทรัพย์สินใดๆที่จะห่วงใยก็ไม่มีที่จะห่วงใยอีกแล้ว พอตอบตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแย้มพระโอดแล้วก็ทรงตรัสว่าสมเกสีน่าเป็นความทุกข์ที่ถูกต้องเจ้าจะสามารถหลีกหนีกฎของกรรมเคือการใช้นีกรรมจากการกระทําความชั่วของเจ้าในชาติอดีตได้เพราะมีกำลังใจที่มีความรู้สึกอย่างนี้ เสียงองสมเด็ดปจปัินาสีทรงตัดแล้วก็ทรงลอยหายไปนากาศความรู้สึกก็กลับคืนตัวและพื้นมาสู่สภาพเดิมตอนนี้ความเพลียทั้งหมดรู้สึกว่าหายไปนี่แหละท่านน่นหลายเป็นเครื่องเตือนใจสําหรับท่านว่าความตายนี่มันจะมีกับเราเมื่อไรก็ได้จะไปรอเวลาแก่หรือจะไปรอเวลาปล่วยไข้ไม่สบายหนะัก นี่ความจริงเวลานั้นอาการมันก็เป็นปกติโยโย่มันก็หมดแรงไปทำท่าจะตายเฉยๆนี่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ท่านกำฟังเพื่อเป็นการศึกษาอย่างหนึ่งถ้าเป็นประโยชน์นี่ประการหนึ่งก็เพื่อให้ท่านนั้นไหลไม่ประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าราอยากาตายเมื่อแก่ จงอย่าคิดว่าระยะตายอายุประมาณเท่านั้นเท่านี้จงคิดไว้เสมอว่าองค์สมเด็จพระนยินสีทรงตรัสว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายเราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็รู้สิบประหมดเสร็จแล้วก็ต้องยุติไว้แต่เพียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่าน